还是在纠缠
โอ๊ย
มาเริ่มเลย ก็ได้
คุณหนูข้าว่าเสนาบดีลูกผู้นั้นคงจะมีปัญหาจริงๆอะ
อืม
ถ้าจะบอกว่าเขานั้นรักท่านก็ควรจะทนุถนอมท่านถึงจะถูกเขาในตอนนี้เหมือนจะมีนิสัยแปลกๆอะไรสักอย่าง
อืม เขาบอกว่าพอข้าร้องไห้เขาจะเจ็บหัวใจทั้งยังเจ็บที่หัวใจอย่างนั้น
เรื่องนี้เหลวไหลทั้งเพ
ข้าก็คิดอย่างนั้น แต่ที่ข้าดูเหมือนเขาจะเจ็บจริงนะ
คุณหนูท่านอย่าโดนเขาหลอกเชียวเขาก็แค่เห็นว่าท่านใจดีก็เลยแสร้งทำเป็นน่าสงสารพระแม่ท่านไป
อย่างนั้นเหรอ
อืม
ชิงซี
ฮะ
ไปเอาวาซาบิมา
อืม พอหรือยังเจ้าคะคุณหนู
ดีเจ้าตามต่อไป
อ๋อ
ฮะ
อ๋อ
โอ้เผ็ดอะเผ็ดมาก
คุณหนู พอเถอะเจ้าค่ะ
ตามต่อไป
คุณหนู
เผ็ดมาก
วาซาบิต้นนี้เผ็ดเกินไปแล้วเขาหลอกท่านแน่ถ้าเลิกกินเถอะนะขืนกินต่อไปกระเพาะท่านพังแน่
เผ็ดมากเลย ไม่พอไม่พอเอามาอีก ว้า
รัฐทายาท
สันจัน
โอ้
ห้ามกินนะ อย่ากินนะ อย่ากินสิ ขืนกินอีกจะอุดปากเจ้าซะ
รัฐทายาทระวัง
โอ้ นี่
นี่
ปล่อยข้านะ
ปล่อยข้านะ
มา
ปล่อยข้าสิ
อย่าเข้ามานะ
หยุดร้องได้แล้ว
เหมือนจะได้ผลจริงๆ
เจ้ากล้า
ท่านก็ลองดูสิ
ต้องการอะไร
ข้าอยากพบพ่อข้า
ผู้ต้องหาไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าเยี่ยม เฮ้ยโห
โอ้
มาเริ่มเลย ก็ได้ ข้ารับปากเจ้า ข้ารับปากเจ้า
จริงสิเขารับปากข้าแล้ว
รัฐทายาทรัฐทายาท
ดีเหลือเกินเจ้าค่ะคุณหนู
รัฐทายาท โถก่อกรรมชัดๆเก็บครกไปเลยไป
คุณหนูที่แท้ก็ทำเช่นนี้ได้ด้วยอ่ะ
เผ็ดจริง คุ้มอยู่หรือเปล่า
คุ้ม
เอาไป
เอาไปเจ้าค่ะไปเจ้าค่ะ
น้ำ
บุ่มบามเกินไป ข้าไม่ควรบอกความจริงนางเลย
รัฐทายาท
หยางจง แม่หมอที่เจ้าพูดถึงก่อนหน้านี้ ข้าอยากพบนาง